อาชแวบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับผมอันคันฟอร์ดวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเล่นกับแม่แดน AleisterEveryday นะครับผมซึ่งตัวละครที่ผมจะมาเล่นวันนี้ช่างแม่งเหอะอ่านหน้าปกก็รู้แล้วฮายาเตะนั่นเองครับกูก็พูดเหมือนเดิมแหละไอ้สักมัวรอช้าอยู่ใหญ่ไปดู gameplay กัน
ได้
ผมไม่ต้องมาพูดออกไปก็ได้มั้งแม่พูดให้กูแล้ว เจอเป็นลูก GM บอกเลยว่าใครต้องเกรงกลัว แต่ผมบอกเลยผมไม่เคยกลัวผมมากับ stun คู่ใจที่ภายใน 5 วินาทีหรือ 5 เมตรมึงเข้ามาใกล้กูมึงตายหาแน่
ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่
สิ่งที่สำคัญที่สุดของ patch นี้ก็คือมังกรเล็กเพราะถ้าฝั่งเราได้ไปเราจะได้เงินรวมทั้งหมดทั้งทีม100 โกเลยทีเดียว และสิ่งที่ยอมไปไม่ได้ก็คือไอ้นกเล็กตัวนี้กูต้องได้ถ้าบอกได้กูน้ำตาไหลถึงส้นตีนเลยเย็บแหม่มเอ้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของ carry เลยนะครับผมถ้าใครแย่งไม่ได้บอกเลยว่าเงินหายแน่และกูก็จะตายไหมดิไม่ตายหรอกครับมากันเยอะขนาดนี้บอกเลย skill 2ก็ว่าวนะครับผมพบกูอยู่ในพุ่มฆ่ากูไม่ได้ขนาดนี้เต้นโชว์ไปเลยทีนึงไอ้สัสสงบสุขได้ไม่ทันไรความจังไรก็คืบคลานมาหากูพ่อสองตัวป่ากับ
อะไรเราอะไรเรา
carry มันจะลุกกระทืบกู support กูอยู่ในครับช่วยกูด้วยมายงเดชคนนี้ยืนไม่ไหว พี่พบมัจจุราชขนาดไหนก็กูไม่ลงหรอกครับพวกมึงเก่งจริงพวกมึงกระโดดเข้ามาแม่งโดดมาจริงแล้วมังกรก็ยกด้วยบอกเลยผู้เล่นคนที่6คนนี้กูให้เลย MVP ไอ้เหี้ยลำอากาศกูแบบนี้ต้องไล่สุดเต็มที่เพื่อไม่แก้เขินอายนะครับผม
สวยงามลูกสวยงามหาหมอแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
เป็น carry ก็บอกเลยผมไม่มีทางแพ้หรอกเพราะตังค์ผมนั่นบอกเลยว่าเหลือเยอะเหลือยอดแต่มันยิงมายอดหน้ากูบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนะแต่กูไม่รอดหรอกครับเอ้ยกูรอดดิวะแต่คนที่ไม่รอดน่าจะเป็นคนตรงกลางมากกว่านะ
ไปลูกเกินไปนี่เกินไปลูกอันนี้เกินไปนี่เกินไปนี่เกินไปอันนี้เกินไปลูกอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปลูกอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปลูกอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปลูก
ทำแม่แดงกูหรือไงไอ้สัตว์พวกมึงเก่งจริงเลยไอ้สัตว์เต้นหมากูจะไล่เก็บเลี้ยงตัวไปเข้าอยู่บ้านไปพ่อกับแม่กูไอ้ไม่ใช่แม่กูต้องขึ้นสวรรค์ดิวะเฮ้ยเดี๋ยวมึงมากันเยอะใจเย็น
เดียว ให้แต่สวยงามสวยงามสวยงาม สวยงามแล้วก็สวยงามฮายาเตะสวยงามหาหมอ ลูกอีกนิดเดียวนิดเดียวฮายาเตะสวยงามสวยงามสวยงามดู สวยงามแล้วก็สวยงามฮายาเตะสวยงามหาหมออุ้ยออกมาทำให้ลูกออกมา
เกือบจะแอคแต่เพราะอีกรุงศรีอยุธยานี่มึงทำกูบอกเลยว่ากูจะแก้แค้นได้สาสมใจด้วยการกด skill หนึ่งแล้วโดดเข้าไปบอกเลยว่าแม่งไม่โดนเหี้ยอะไรเลยมา ulti รับไปทีนี้บอกเลยว่า flicker ก็ไม่รอดหรอกครับถ้ามึงจะโดดเข้ามาโง่ๆแบบนี้นะสบายใจได้ทั้งคนนะป้อมบอกเลยว่า solo queue แต่ดูเหมือนจะมีคนอยาก kill กูแต่บอกเลยว่าผมไม่ได้ง่ายนะจ๊ะที่จะเอาผมคาป้อมนะพี่ชายเพราะไม่มีป้อมให้มึงยืนหรอกไอ้แซ่
เหยื่อมาแล้วจ้ะมาแล้วหาหมอ
ข้างล่างแม่บอกหาหมอตอนนี้กูอยากหาหมอจริงๆแล้วครับแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยผมทีมันลุมสามกระทืบผม ป้อมโกครับ ไอสัตว์ป้อมกูทำไงทีนี้บอกเลยว่าซื้อสลิสติงแม่งไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมีแต่ซีซีกันทั้งนั้นไปเลนลุยก็ได้ว่างเอ้ยไปเลนล่างก็ได้วุ้ยแม่งเอ้ยเพราะว่าป้อมผมหายไปหนึ่งป้อมแต่ป้อมล่างแม่งเหลือแค่ขีดเดียวบอกเลยว่าตอนนี้ก็ลอยป้อมฟรีสิครับเพราะว่าฝั่งศัตรูแม่งยังไม่รู้ว่ากูมาแต่ว่ามันมาแล้วทีนี้จำไงดีผมจะยอมตีหรือจะยอมไปบอกเลยว่าไปดีกว่าเพราะฝั่งตรงข้ามแม่งมาเอาจริงกูแน่เอ้ยเอากูจริงแน่เฮ้ยกูพูดผิดตลอดเลยวะฝั่งตรงข้ามมาออล่างกันเกือบหมดเลยอ่ะทำไงทีเนี้ยซูก้าคุงถ้านายไม่บอกฉันบอกนายเองบอกยังไงวะแม่งเขี่ยคลิปกันด้วยกันทั้งคู่นี่แหละตอนนี้ผมรู้สึกหิวข้าวมากเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะมีเหลืองไงล่ะแห่มีเรื่องครับโดดเข้าไปแบบนี้วายุคุณนายอัศนีแบบนี้แบบตายกันหมดเลยอ่ะเหลือแค่คีราตัวเดียวที่ออกกระแพ้ไม่ได้เพราะ skill หมดเอนโซดึงผมมาแบบนี้ผมโดน skill คู่ในเข้าไปเต็มหน้าเต็มเหนียว เฟกนิกลบเข้าป้อมไปทีนี้ยังไงดีซูก้าเบียนโดดเข้าไปตบหัวแป้งแล้วลาดกูเอ้ยไม่ใช่กูจะลาดมันนี่หว่าสุดท้ายได้ป้อมหน้าป้อมเดียวพร้อมกับฝั่งตรงข้ามที่เกิดมาพร้อมจะรุมขโยงแต่กบพร้อมจะกบรวบไปแล้วจังหวะนี้โดนเปิดแบบไปผมทำไงโยนคู่ได้บิดเข้าไปจะช่วยกบไม่ได้หรอกเพราะกูเข้าไปกูก็น่าจะตายอีลาจะเอากูทีนี้ต้องได้ออกมาก่อนนะครับผม
สวยงาม สวยงาม สิริ สิริอู้เหรอ สิริอู้คำเมืองกับเจ้า สิริอู้คำเมืองกับเจ้า
เลือดแบบนี้เก็บดีไหมนะเก็บไปปุ๊บแม่คุณน่าจะบอกว่า50 บาท ไม่บอกเฉย
ดูอยู่ก็ลูกดูอยู่นะ
ภาพตัดมาที่เคียร์บนกบพร้อมจะเสิร์ฟให้อีกแล้วทีนี้รวบมาอย่างนี้ได้เอนโซอีกแล้วเป็นตัวอื่นไม่ได้หรอกครับผมโดนไปไม่ขึ้นเพราะว่าอีวอนนี่แม่งลากไม่ขึ้น
ใจเย็นลูกใจเย็นนี่ สโลนี่สิริเอง
นะจังหวะนี้เพื่อนมันเกือบตายไปหนึ่งตัวแม่แดนอลิเตอร์ได้ไปแล้ว
นี่สิริเอง
ก็บอกว่า solo queue ซูก้ามาย่ำกระบอมติดกระแพงหน้าโขกหินไปทีนี้ผมมาพร้อมกับรถบีเจนบูคาตี้แต่ตายหาแค่ตี้เดียวนั่นเองครับสยองขวัญเลยที่นี่พอฝั่งศัตรูนั้นเหลือแต่ 2-3 ตัวและทำไงทีนี้คีร่าจะโดดเข้ามาหาผมเลยได้ใช้สูตรวิชารับไปท้ายได้ตั้งตัวกูได้อัศนีบาทอีกแล้วตายไป2ตายไป3เกือบตายกูบอกเลยว่ามีดวงพระแม่แดน
solo queue ลูก solo queue ค่ะ นี่สิริเองอยู่กับสิริ ดีอ่ะ ดูอยู่ลูกดูอยู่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  งาม กลับลูกกลับไหม กลับไหม จบเลยไหมลูกจบไหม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 ล่ะจบไหมล่ะเอาไม่จบเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่จบก็ได้ไม่จบก็ได้
เหลือน้อยนิดๆแบบนี้แมลงสาบตกผมก็หายแล้วมั้งแม่เอ้ยเกมจบไม่ได้ก็เลยตัดภาพบรรยากาศมาที่เลนล่างเอ็นโซเปิดตามาจะเอาผมสุดเพราะว่าผมคิดว่ามันจะมาตัวเดียวผมก็เลยตอดมันไปแต่สุดท้ายพวกมันมาเกินถึง
จบเลยไหมลูกจบไหมจบไหมจบไหม จบไหมล่ะจบไหมล่ะ ว่า ลูกแบบว่า ลูกจะเล่นกับสิริมาแล้วอะลูกจะเล่นสิริ ลูกจะลองระบบสิริมาแล้ว
4-5 ตัวและผมทำไงก็เลยได้ตอดไปตอดไปก็จะเอาเอ็นโซให้ตายแต่กูนี่แหละเป็นคนตายแทน
ครัวคุณต๋อย
เกมมันจะเริ่มโยนไปแล้วนะที่รักจ๋าฝั่งตรงข้ามไม่ก็จะแม็กอะไรกันนักหนากูแม็กคือแล้วพวกมึงกระชอกกันไปไอ้สัตว์มาอีดอกที่จะฆ่ากูได้เหรอกูมีก่อเกิดไอ้สัตว์กูเกิดซื้อไม่ทันซื้อมาคนนี้เลยไปเวได้
สบาย ดูอยู่ลูกดูอยู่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  สวยมาก ลูกสวยลูกสวยลูกสวย ลูกสวยลูกสวยลูกสวยแล้วจับแล้วเพื่อจับ นี่แหละ กูโดนเกลียนนิ่งนะรอนะ
ตื่นมาไม่ทันไรไม่ได้ใส่ใจและใส่ไข่ให้ฝั่งตรงข้ามเพื่อให้บีแจนั้นรุมกระทืบด้วยบูคาตี้ของเขาสุดหรูสุดเท่แต่ซูก้ามาล้านอย่างหน้าด้านๆเลยเย็ดเข้ขอแค่มี
รอมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกมาแล้วไปค่ะไปค่ะลูกไปค่ะ ไปค่ะ นั่นแหละแม่บอก
buff แดงอันนี้ผมก็พร้อมเป็นอิตาจิที่จะมีเนตรเพลิงสีแดงติดใต้ตีนไม่ใช่นะมันเนตรเพลิงสีดำนี่หว่าความมืดของ
สวยใช่ไหมลูกแม่บอกแล้วว่ามี ถ้าลูกใครกดติดตามลูกปุ๊กปิ๊กแล้วอย่าลืมบอกลูกปุ๊กปิ๊กด้วยนะลูกปุ๊กปิ๊กได้บอก
Dark Slayer กลืนกินยังไม่พอยังมีความมืดของไอ้กบที่ยังกลืนกิน map ไปอีกทำให้ศัตรูนั้นมองไม่เห็นและจังหวะนี้ผมจะเข้าไปยังไงดีบอกเลยว่าโดนเข้าไปทีนี้โดน
สวยสวยสวย
stun เต็มหน้าแล้วเสียก่อเกิดฟรีใครก็ได้ช่วยกูทีครับแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยดูด้วยช่วยดูโอเคขอบคุณมากแม่แม่ดูอยู่โอ้โหบอกเลยว่าหาบ่อ
ย้ำสวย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  ย้ำสวยดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ ย้ำสวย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 ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่
บุญคุณนี้ผมจะไม่ลืมเป็นอันขาดบอกเลยว่าเกมนี้ผมจะไม่ทำให้แม่แดนแพ้แน่นอน 100% โดยการซื้อดาบกัน
ใจเย็นนะลูกนะนิ่งๆก่อนนะ ดูอยู่
slow ไม่ใช่ดาบกัน burst มาทีนี้เคลียร์ creep เลนกลางดันเลนสูงเข้าไปเพื่อนยากเอ้ยเพื่อนยากไม่อยู่เลน dark ไม่ใช่มันอยู่ใน buff แดง โดน skill หนึ่งเข้าไปฮายาเตะบอกเลยว่ายิ้มหวานยิ้มหวานโดนไปทัดหนึ่งขนาดนั้น
แม่รอที่เดิมรอที่เดิม รอที่เดิมรอนะรอนะมี
บอกเลยว่าหายตัวหายตัวแต่คงเพิ่งสังเกตว่าทั้งเกมมาไอ้ฟิกนิกแม่ง off lane นี่หว่ากูก็ไม่ได้ดูตั้งนานนะมาเคลียร์ creep กันจังหวะนี้ไม่มีใครอยู่จริงๆเลยเหรอฮัลโหล
มีลูกมี คนเดินมาแน่นอนมี
ไหน แม่บอกว่ามีคนเดินมา
ตามสัญชาตญาณมี
ผมเชื่อใจผมเชื่อใจแม่ผมเชื่อใจผมเชื่อใจผมเชื่อใจ ไอ้สัตว์รับขนาดนี้บอกเลยว่า damage ยิงไม่เข้าสักตัวเลยกูแม่แดนอย่าเพิ่งตายแม่ผมมาช่วยแล้วไปดีกว่าโอ้โหได้อีกหนึ่งตัวไม่ใช่นั่นก่อเกิดดีหว่าซูก้าผมฝากหน่อยไม่งั้นเกมนี้แพ้แน่นอนนี่แหละย่ำกระบอมโอ้โหจะเลือกเอาตัวไหนตัวหนึ่งเอาตัวนั้นไปก่อนแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วจะค่อยเอาละกันนะมาเขาจะเอายังไงทีนี้ซูก้าบอกเลยว่าเก็บหมดเรียบแล้วกูทำอะไรอยู่กูยืนอยู่บ้านนี่เองแบบนี้เกมใกล้จะจบแล้วซูก้าจะจบให้ผมเลยต้องได้เปิดไมค์ไว้ก่อนนะรอพร้อมกันนะวาร์ปใส่เขาอีกไอสัตว์แม่งโคตรเท่โคตรอันตราย
โอ้ยชน แล้ว แล้วเรียบร้อยหาหมอ ลูกหมูปิ้งขอบคุณค่ะลูกหาทำไมเขามาไวจังและคนดูพิมพ์ว่าหาหมอค่ะ
มาทีนี้จบเข้าไปแล้วจบเข้าไป เตรียมพร้อมกัน 3 2 1
และคนดูพิมพ์ว่าหาหมอค่ะ หาหมอ
หาหมอ
ไม่ใช่เสียงแม่ อันนี้ไม่ใช่เสียงแม่
พี่โป้เองครับ
อ๋อปีโป้ลูกอ๋อปีโป้อ๋อโอเค
ได้เอาไปลงคลิปละ
อ๋อ อ๋อโอเคได้ อุ้ยแม่จะได้ไปลงคลิปลูกปีโป้ด้วยทุกคน
หาหมอ ชัยชนะครั้งนี้ได้ไป 25 ดาว และ MVP ก็ต้องเป็นฮายาเตะคนหล่อคนนี้นี่เอง <laughs> แล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอันคันฟอร์ดคนนี้นะครับผมใครอยากเห็นผมไปเล่นกับสตรีมเมอร์คนไหนอีก ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมแล้วผมจะไปหาเขาได้มั้ง